สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแนวทางโค้งสุดท้ายในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 กันแล้วนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้รวยค่ะ วันนี้รวยนะคะ ค่ะสำหรับชุดตัวเลขที่จะนำเสนอในคลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่า ปังงวดที่ผ่านมานะคะ ปังทุกแนวทางเลยค่ะ ไปพบกับแนวทางชุดแรกกันเลยนะคะ พบกับแนวทางชุดแรกกันเลยค่ะ เป็นแนวทางชุดแท้ของอาจารย์แมงปอปีกบางนะคะ เป็นที่รู้กันว่างวดที่ผ่านมาแตก 3 ตัวบนตรงๆ แตก 2 ตัวนะคะ ค่ะมาดูงวดใหม่กันเลยนะคะ 16 กรกฎาคม 65 ชุด 3 ตัวบน 518 418 918 915 715 805 นะคะ ชุดเน้นค่ะ 518 418 915 และ 805 นะคะ 2 ตัวบนและล่างค่ะ 18 15 14 08 48 85 95 75 และ 05 นะคะ ชุดเน้น 1 18 15 48 85 75 และ 05 ค่ะ ต่อกันที่ควายนำโชคสูตรใหม่นะคะ เป็นชุดแท้เหมือนกันค่ะท่านผู้ชม 97 98 07 และ 08 นะคะ งวดที่ผ่านมาควายนำโชคไม่มานะคะท่านผู้ชม ต่อด้วยแนวทางชุดพิเศษของแอดปิยแผนค่ะ รัฐบาลไทย 16 เดือน 7 65 27 และ 12 นะคะ และเป็นอีกแนวทางหนึ่งชุดกันเลขดังของแอดปิยแผนนะคะ ก็คือ 20 นะคะ ต่อกันที่แนวทางอัศวินเจาะเลขเด่นนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะไม่เห็นนะคะ แต่ว่าสถิติเพิ่นว่าเพิ่นเข้า 3 ตัวบนตรงๆ 2 งวดติดค่ะท่านผู้ชม เรามาดูกันที่งวดใหม่เลยค่ะ คันมักก็จังคอยจัดกันค่ะพี่น้อง คันบ่มักก็เบิ่งไว้ค่ะ แคปไว้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับงวดใหม่ 16 กรกฎาคม 2565 2 ตัวคือ 94 นะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 290 292 และ 294 นะคะ ต่อด้วยแนวทางของ เลขย่าศรีปทุมมานะคะ เข้ามาแล้ว 3 งวดติดนะคะท่านผู้ชมสำหรับย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 71 นะคะ 17 ค่ะท่านผู้ชมเป็น 2 ตัวบนตรงๆนะคะ มาดูงวดใหม่กันนะคะ 16 กรกฎาคม 65 ค่ะ ชุด 3 ตัวบน 412 512 และ 209 นะคะ ชุด 2 ตัวบนค่ะ 12 09 นะคะ ล่างค่ะ 09 และ 87 นะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะมาเป็นงวดที่ 4 หรือเปล่านะคะ ต่อกันที่แนวทางคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีนะคะ 16 เดือน 7 65 ชุด 3 ตัว 416 816 2 ตัวนะคะ 82 87 64 67 14 16 18 นะคะ วิ่งบนที่ 6 และ 1 ฟันที่ 1 ค่ะ วิ่งล่างที่ 8 นะคะ ชุดเน้นคือ 87 14 16 และ 18 ค่ะ ต่อด้วยแนวทางเลขเพิ่มเติมของแอดจุมนะคะ แอดจุมงวดที่ผ่านมาก็ให้ปังที่ 61 นะคะ ส่วนงวดใหม่ค่ะ ชุดตัวเลขก่อนหน้านั้นนะคะ มีชุดตัวเลขที่ วันที่ 2 ลง 24 นะคะ วันที่ 5 เดือน 7 ลง 124 924 ชุด 2 ตัว 2404 และ 31 นะคะสำหรับตัวเลขเพิ่มเติมค่ะ 799 นะคะ 2 ตัว 99 79 97 นะคะ ต่อกันที่แนวทางของแอดปานีโมค่ะท่านผู้ชมสำหรับรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาชุดปลอมพื้นเข้าเนาะค่ะ มาดูงวดใหม่นะคะ 16 เดือน 7 65 นะคะ วิ่งบนรูดที่ 3 และ 6 ค่ะ จับมัดรวม 3 6 นะคะ เน้นที่ 8 3 6 นะคะ 9 3 6 7 3 6 เป็นชุดรองนะคะ ส่วนชุด 2 ตัวเน้นค่ะ เน้นที่ 3 8 6 8 3 6 นะคะ ชุดรอง 3 7 3 9 6 7 และ 69 นะคะ เก็บกันต่อที่แนวทางของพี่หมื่นบุพเพสันนิวาสนะคะ 16 กรกฎาคม 2565 งวดที่ผ่านมาของแอดบุพเพสันนิวาสไม่มาค่ะท่านผู้ชม มาดูงวดใหม่กันนะคะ คู่ฟันคือ 1441 คู่เน้นคือ 2442 ฟันอีกคู่หนึ่งก็คือ 3553 นะคะ ต่อกันที่แนวทางเลขลับวงในชุดคัดเฉพาะนะคะ งวดก่อนนั้นนะคะเข้า 61 นะคะ 6116 มาดูงวดใหม่กันนะคะท่านผู้ชมใบแรกออกมาคือ 205 นะคะ 2 ตัว 2025 และ 05 ค่ะ ส่วนอีกใบหนึ่งที่มาล่าสุดคือ 835 นะคะ ชุด 2 ตัว 8385 และ 35 นะคะ ใบแรกเน้นล่างนะคะท่านผู้ชม 05 นะคะที่วงกลมไว้ ส่วนใบที่ 2 เน้นบนนะคะ 835 8385 และ 35 ค่ะ ต่อกันที่แนวทางน้องเบลพารวยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเข้า 417 นะคะ แล้วก็ 2 ตัว 17 ล่าง 16 นะคะ เข้า 2 ตัวกลับล่าง มาดูงวดใหม่กันค่ะท่านผู้ชมแนวทางนี้แม่มอนเพิ่งเคยเห็นนะคะพี่น้อง ประจำงวดวันที่ 16 เดือน 7 2565 สรุปด่วนพิเศษนะคะ รัฐบาลไทยฟันธงที่ 1 และ 2 ชุด 3 ตัว 125 และ 924 นะคะ 2 ตัวค่ะ 1441 นะคะ ต่อกันที่แนวทางของแอดมิสเตอร์บอลค่ะแอดมิสเตอร์บอลเข้ามาแล้ว 2 งวดติดค่ะท่านผู้ชมเข้าบนเข้าล่างด้วยนะคะสำหรับชุด 2 ตัวมาดูงวดใหม่ค่ะ รัฐบาลไทย 16 เดือน 7 65 ชุด 3 ตัว 305 และ 315 ค่ะ ชุด 2 ตัว 9505 14 15 9404 73 และ 84 นะคะ เน้นไปที่ 95 และ 05 ค่ะท่านผู้ชม ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดเหนือค่ะแอดเหนือเข้ามาแล้วหลายงวดติดค่ะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ มาดูงวดใหม่ค่ะ 16 เดือน 7 65 ชุด 3 ตัวบน 318 327 328 386 และ 387 นะคะ ชุด 2 ตัวค่ะ 18 28 27 86 และ 87 ค่ะ ล่างนะคะ 73 93 53 57 และ 59 นะคะ แนวทางชุดสุดท้ายนะคะ เป็นแนวทางเลขวิ่งสายแข็ง แอดนางฟ้าน้อยจับมัดรวมให้นะคะ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ มาดูเข้ามาแล้วหลายงวดติดค่ะท่านผู้ชม คันมักแลนมักวิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาดูงวดใหม่กันเลยนะคะ 16 เดือน 7 65 นะคะ 7 และ 4 เป็นเลขของแอดนางฟ้าน้อยเองค่ะ 3 และ 4 มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ 3 เลข 5 นะคะ เป็นแนวทางของพี่หม่ำค่ะ 8 และ 5 เซียนท่าทรายนะคะงวดนี้เลขชนกันที่ 5 4 และก็ 3 นะคะ จับมัดรวมกัน 5 3 4 นะคะ ท่านผู้ชมรอผลกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ให้ทุกตัวเลขที่พี่น้องซื้อเป็นตัวเลขที่เฮงที่ปังที่ม่านกันเนาะค่ะ มักตัวใดซื้อตัวใดก็ให้เป็นตัวเลขที่ตรงกับรัฐบาลออกมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณเท่านี้ ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้ค่ะท่านผู้ชม เจอกันใหม่ในงวดหน้าคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ